เราจะมาสาธิตวิธีการปลูกข่ากันครับ การขุดข่านะครับ เราก็ขุดลงไปนะครับ ให้มันได้หัวนะครับ เราจะเลือกเอาประมาณ 5-6 ต้นนะครับ เพราะว่าการนำไปประมาณนี้นะครับ มันก็จะติดหน่อได้เร็วได้เยอะ ขอแค่ให้มีหัวนะครับลำต้นตรงนี้ไม่สำคัญนะครับ มันจะสำคัญอยู่ที่หัวนะครับ จากนั้นเราก็ทำการสับต้นของมันนะครับ ประมาณ1คืบนะครับ การเลือกสถานที่ปลูกข่านะครับ เราควรที่จะเลือกพื้นที่ที่ไม่มีน้ำท่วมขังนะครับ เราทำการขุดหลุมนะครับ หลุมเราไม่ต้องขุดลึกมากนะครับ ใช้ความกว้างรัศมีประมาณ 30 เซนนะครับ แล้วความลึกประมาณ 10 เซนนะครับ จากนั้นนะครับเราก็นำข่าลงไปปลูกนะครับ หลังจากที่เราทำการปลูกแล้วนะครับทำการรดน้ำนะครับ หลังจากที่เราปลูกไปแล้วประมาณ 1 เดือนครับ ให้เราสังเกตถ้ามันเริ่มมีการแทงหน่อขึ้นมานะครับ เราก็ทำการให้ปุ๋ยได้เลย โดยปุ๋ยที่เราให้นะครับ แนะนำให้เป็นปุ๋ยคอกหมักนะครับ หรือว่าปุ๋ยขี้วัวนะครับ ที่ผสมกับแกลบแล้วนะครับ สามารถปลูกในเข่งนะครับ ปลูกในยางรถยนต์ครับ หรือว่าปลูกในกระถางเราก็สามารถปลูกได้ครับ การปลูกข่าเทคนิคนี้ทดลองแล้วรับรองได้ผลดีครับ สวัสดีครับ ผมจ่าสิบเอกขุนแผนศิลาโคตรครับสำหรับวันนี้เราจะมาสาธิตวิธีการปลูกข่ากันครับ อุปกรณ์ในการปลูกข่านะครับ 1 เสียมนะครับ 2 ต้นพันธุ์ข่าที่เราจะนำไปปลูกครับสำหรับข่าที่เราจะนำไปปลูกนะครับ เราควรเลือกต้นที่มีความแก่นะครับ เพื่อที่จะมีการแตกหน่อได้ดีครับ ก็รวมไปจนถึงนะครับ ต้นที่ออกดอกแล้วนะครับ เราก็สามารถนำไปปลูกได้ครับ 3 น้ำเปล่าสำหรับรดนะครับ เวลาเราปลูกเสร็จ การขุดข่านะครับ เราก็ขุดลงไปนะครับ ให้มันได้หัวนะครับ เราจะเลือกเอาประมาณ 5-6 ต้นนะครับ นี่นะครับ คือข่าที่เราขุดมาแล้วนะครับ
ทำไมเราถึงเลือกไปทั้งกอครับ
เพราะว่าการนำไปประมาณนี้นะครับ มันก็จะติดหน่อได้เร็วได้เยอะครับ
เราสามารถแยกใช้แค่ต้นเดียวได้ไหมครับ
ต้นเดียวได้ครับ แต่อัตราการเกิดของมันก็จะน้อยนะครับ แต่ถ้าเราเอาไปจำนวนเยอะๆอย่างนี้มันก็เปอร์เซ็นต์การรอดเยอะครับ ขอแค่ให้มีหัวนะครับลำต้นตรงนี้ไม่สำคัญนะครับ มันจะสำคัญอยู่ที่หัวนะครับ สังเกตว่าหน่อที่เกิดมันก็จะเกิดจากข้อตานะครับ มันก็จะแทงหน่อออกมาในลักษณะนี้ ถ้าเราจะเอาไปแค่ต้นเดียวครับ อย่างน้อยเราก็ต้องให้มีหัวของข่านะครับ จากนั้นเราก็ทำการสับต้นของมันนะครับ ประมาณ1คืบนะครับ
หลังจากที่เราขุดต้นข่าแล้ว ถ้าเรายังไม่พร้อมปลูกจะเก็บไว้ได้นานไหมครับ
ก็สามารถเก็บไว้ได้นานนะครับ ขอแค่หัวข่ามันมีความชุ่มชื้นนะครับ เราไม่ควรที่จะปล่อยให้หัวข่ามันเหี่ยวนะครับ เพราะจะทำให้การเจริญเติบโตเวลาที่เราเอาไปปลูกมันจะช้านะครับ หรือทางที่ดีนะครับ ขุดแล้วแล้วก็นำไปปลูกเลยนะครับ การเลือกสถานที่ปลูกข่านะครับ เราควรที่จะเลือกพื้นที่ที่ไม่มีน้ำท่วมขังนะครับ เพราะจะทำให้ต้นข่าของเราเน่าหรือว่าไม่ติดได้นะครับ วิธีการปลูกนะครับ เราทำการขุดหลุมนะครับ ไม่ต้องขุดลึกมากนะครับ ให้พอท่วมหัวข่าก็พอนะครับ ใช้ความกว้างรัศมีประมาณ 30 เซนนะครับ แล้วความลึกประมาณ 10 เซนนะครับ จากนั้นนะครับเราก็นำข่าลงไปปลูกนะครับ บีบให้แน่นนิดนึง เพื่อ ต้นข่าของเราจะได้ติดไวนะครับ หลังจากที่เราทำการปลูกแล้วนะครับทำการรดน้ำนะครับ
หลังจากที่เราปลูกแล้วเราจะดูแลรักษายังไงครับ
เราควรที่จะทำการรดน้ำนะครับ ถ้าเป็นหน้าแล้งนะครับ ก็ทำการรดวันละครั้งนะครับ หรือสังเกตหน้าดินถ้าหน้าดินมีความแห้งนะครับ เราก็รดน้ำถ้าเป็นหน้าแล้งนะครับ ควรที่จะ ใช้วัสดุคลุมดินครับ จะเป็นฟางหรือว่าหญ้าแห้งหรือว่าใบไม้มาคลุมดินเพื่อรักษาความชุ่มชื้นให้กับหน่อข่าของเรานะครับ แต่ถ้าเป็นหน้าฝนแบบนี้นะครับ เราไม่จำเป็นต้อง รดน้ำก็ได้ครับหลังจากที่เราปลูกไปแล้วประมาณ 1 เดือนครับ ให้เราสังเกตถ้ามันเริ่มมีการแทงหน่อขึ้นมานะครับ เราก็ทำการให้ปุ๋ยได้เลย โดยปุ๋ยที่เราให้นะครับ แนะนำให้เป็นปุ๋ยคอกหมักนะครับ หรือว่าปุ๋ยขี้วัวนะครับ ที่ผสมกับแกลบแล้วนะครับ
นอกจากปลูกใส่พื้นดินแบบนี้แล้วเราสามารถปลูกใส่วัสดุอย่างอื่นได้ไหมครับ
สามารถปลูกได้ครับ อย่างเช่นปลูกในเข่งนะครับ ปลูกในยางรถยนต์ครับ หรือว่าปลูกในกระถางเราก็สามารถปลูกได้ครับ นี่นะครับคือตัวอย่างที่เราทำการปลูกไปแล้ว 1 เดือนครับ จะสังเกตว่ามันเริ่มแทงหน่อครับ แทงหน่อขึ้นมานะครับ แล้วก็ลำต้นเก่านะครับ ของมันก็จะ เหี่ยวแห้งลงไปแบบนี้นะครับ ข่าที่เราจะเลือกไปรับประทานนะครับ อยู่ที่เราต้องการแบบไหนครับ ถ้าเลือกที่จะไปทำจิ้มกับน้ำพริกนะครับ เราควรที่จะเลือกข่าอ่อนครับ แต่ถ้าเรา จะไปทำต้มยำนะครับ เราควรที่เลือกต้นแก่หน่อยนะครับ ครับสำหรับท่านผู้ชมนะครับที่ชมรายการนี้อยู่นะครับ ขั้นตอนการปลูกข่าก็ไม่มีขั้นตอนที่ยุ่งยากนะครับ เราสามารถนำเป็นต้นเดี่ยว หรือว่าเราจะนำไปเป็นกอเพื่อทำการปลูกก็ได้ครับ ถ้าเป็นต้นเดี่ยวมันก็จะใช้ระยะเวลาหน่อยนะครับ แต่ถ้าเรานำมาปลูกเป็นกอนะครับ มันก็ ใช้ระยะเวลาในการเจริญเติบโตเร็วขึ้นนะครับและสามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตได้เร็วครับสำหรับการปลูกข่าเทคนิคนี้ทดลองแล้วรับรองได้ผลดีครับ